เราต้องโต้ไปเรื่อยครับ
อ๋อเขามาแต่ละทีน่ากลัวมากนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้หมัดนั้นเนี่ยอะไรจะเกิดไปต่อไป
ก็ ก็ผมว่าเขาน่าจะหมดไปลายๆครับ
เหนื่อยนะ อ๋อ นี่ครับก็ถือว่าแจ้งเกิดสำเร็จดีวันนี้
แจ้งเกิดแล้วครับ
โอเวนี้โอเคไหม
ก็ร้อยสามเก้าครับ
เราสามเก้านะฮะ เอาละชนะแล้ววันนี้เกิดแล้วแพ้มากี่ไฟต์ติดก่อนหน้านั้น
ครับ สี่ไฟต์ครับ
สี่ไฟต์โอ้โหคลายล็อกเอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณน้ามิตร ขอบคุณอาจารย์หมิง ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนครับ ขอบคุณน้าตั๊กที่อยู่เบื้องหลัง
อ่าฮะ ครับ
ที่ทำให้เนี่ยวันนี้ก็ชนะแล้วแจ้งเกิดแล้วครับ ก็ไฟต์หน้าก็จะซ้อมให้ดีกว่านี้ตั้งใจมากกว่านี้
เอาคนมาไกลหน่อยคนมาไกลหน่อยเอาคนมาไกลหน่อยมาจากระนองหน่อยเอาคนแรกคิดแรกมาไกลเนี่ยโอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อ ก็ถือว่าวันนี้แจ้งเกิดได้สำเร็จก็ขอขอบคุณ อ่า แฟนมวยทุกคนและนักข่าวสื่อทั้งหลายที่ช่วยกันสร้างลูกกิจมา
ครับ
วันนี้ก็ขอจะเรียกกลับฟอร์มมาอีกสักไฟต์หนึ่ง
อืม
วันนี้กล่าวว่าวันนี้ก็คือจะดับดาวรุ่งโดยเฉพาะเลยเพราะเขากำลังเป็นดาวรุ่งอยู่
นะ
แสดงว่าโอเคตรงนี้ทำสำเร็จ ก็ขอให้แฟนมวยติดตามกันต่อไปนะครับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์
ครับ
จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็ชกให้เต็มที่ทุกไฟต์โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากครับอ่ะยินดีด้วยลูกกิจครับผมยินดีด้วย
อ่าพี่ถามนิดนึงเล็งยังไงหมัดเนี่ยมันแบบไม่ได้ตั้ง
ก็
ไม่มีใครคาดคิดเลยเนี่ย
เพราะเขาก็จะรอบวกเหมือนกันครับเขาก็เห็นก่อนครับ
อ๋อแต่แต่ดูแล้วว่าสายตาเราดีเรามองเขาอยู่ตลอดเลยนะแล้วคอยบวกนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วจังหวะนี้มันได้เลยเหรอ
ได้ครับตรงกลางพอดีครับ
เข้าโฟกัสแล้วทีเดียวลงเลยนะ ไม่สะสมเลยนะ
ครับผม
ถล่มกันทั้ง เรียกว่าล็อกแตกเลยนะ
ครับ
โอ้โห ตัวเขาเซเรียกว่าลุกไม่ขึ้นเลยจนกรรมการต้องยุติการชก
ครับผม
ซ้อมยังไงอ่ะเล่าให้ฟังเทคนิคหน่อยซ้อมยังไง
ก็เนี่ยครับเทรนเนอร์ครับก็เขา train หมัดมาโดยเฉพาะครับ
อ่ะพี่เข้าหน่อย ถามหน่อย โอ้โหบัตรนี้มันเรียกว่าหมัดของวันนี้เลยนะ
ครับผม สอนครับสอนมาเลยครับ สอนให้เขาดึง ดึงแล้วฮุก
อ่า
พอดึงปั๊บฮุกเลย
ครับ
ครับโดนเลย
อ๋อ
สอนเอาครับ เตรียมมาเลยครับลูกนี้เพราะว่าซ้ายมันเจอซ้าย
ครับ